ค่ะอ่ะ
มิกครับ
ครับ
วันนี้ครับ ความร่วมมือระหว่างช่องเจ็ดกับสวนน้ำเราเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างโปรเจกต์นี้
ว้าวขนาดไหน
ครับผมก็วันนี้นะฮะก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเซ็นสัญญาร่วมกันนะครับผมเป็นการจับมือกันระหว่างช่อง
ว้าวขนาดไหน
เจ็ด เอช ดี นะครับกับเอ่อ Columbia Pictures Aquaverse นะครับผมเป็นสวนน้ำนะฮะก็ดีครับผมว่าตื่นเต้นดีฮะผมว่าไม่ไม่ใช่มีแค่มีแค่สวนน้ำแต่ว่าจากที่ฟังดูแถลงข่าวเมื่อกี้นะคือเรามีแบบโครงการเยอะมากนะครับที่ทางช่อง
อืม
เจ็ด เอช ดี นะครับจะได้ร่วมกับเอ่อทาง Columbia Pictures นะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวพวกเรานักแสดงนะครับจากช่อง เจ็ด เอช ดี ก็จะก็ก็น่าจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยครับ
อืมแล้วพี่พลอยล่ะคะพอเห็นแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ว้าวไหม
โอ้รู้สึกว้าวมากคือจริงๆแล้วคือเราก็ได้มีโอกาสไปที่เอ่อ Aquaverse นะคะก็คือตอนเล่นเนี่ยก็จะสนุกมากแล้วตอน
อ๋อเคยไปเล่นแล้ว
ใช่ค่ะไปเล่นแล้วใช่แล้วก็คือพอมาวันนี้อีกเราก็ได้เห็นความตื่นเต้นที่ทางช่องเจ็ดแล้วก็ทาง Columbia Pictures ที่จะได้ร่วมมือกันอีกก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
เนี่ยส่วนเพลงพลอยเป็นสาวภาพยนตร์หรือสาวการ์ตูนแบบนี้อยู่
อืม
ค่ะ
แล้วถูกใจเลย
ใช่ ใช่ถูกใจเลยคือคือมันน่ารักคือเราเห็นมาสคอตแล้วเราอยากไปเล่นที่สวนน้ำเลยเราก็จะมีธีมต่างๆที่เป็นของ Columbia Pictures ด้วย
เอออ่ะ
มีคิดไว้ในใจหรือยังถ้าไปแล้วแบบอยากทำอะไรดีที่นั่น
เป็นไงคะ
เอาเอาเอาดีละคนเลยก็ได้
อืม
เอามิกพี่ใหญ่
อ่า
ครับ ไปที่สวนน้ำอะฮะ
<laughs>
พลอยอยากไปทำอะไรที่สวนน้ำอยากเล่น
ก็ก็ต้องไปเล่นน้ำแหละแต่ถ้าทำได้ก็ต้องเดี๋ยวผมจะใส่ชุดมาสคอตเป็นกาฟิลแล้วก็
อ่า
เออ
กระโดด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 
อ่า
เพราะว่ารู้รู้สึกพลังเยอะมาก
อ่าพิงพลอยล่ะพิงพลอยล่ะ
นู่นเหรอคะน่าจะเล่นเครื่องเล่นให้หมดเลยค่ะเก็บทุกลิตรเลยอ่
อ๋อ
เอออ่ะอย่างมินชีล่ะมีเครื่องเล่นอะไร
า
ค่ะ
ที่เรารู้สึกว่าแบบโอ้
ไปแล้วต้องเล่นแน่นอน
ไม่จริงๆแอบเปิดดูแล้วแอบเปิดดูรูปสวนน้ำแล้วคือใหญ่มากเลือกเล่นไม่ถูกค่ะถ้าถ้าไปเนี่ยก็น่าจะต้องเล่นให้หมดค่ะถ้าเล่นไม่หมดนี่มาไม่ถึง
อ่า
เออจะอยู่ในจังหวัดของบ้านเราด้วย
ใช่อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะต้องต้องลองไปสักครั้งละ
อ่า
อืมอ่ะซัน
คุณซันล่ะ
จริงๆสำหรับผมก็ที่จริงไม่ได้มีแค่เครื่องเล่นที่จริงมันมีรายการการต่อยมวยกีฬาต่างๆผมอยากจะไป
ต่อยมวย
ต่อยมวยบนน้ำ
อ่า
อ่า
น่าสนุกน่าสนุกใช่ครับ
พิงพลอยอยากต่อยเหมือนกันฮะ
อยากให้พี่มิกก่อนเลยเปิด
จะแมทคู่กันเหรอ
<laughs> แมตช์พิเศษใช่ไหมคะ
เอออ่ะแล้วน้องชายล่ะ
จริงๆก็อยากเล่นทุกอย่างเลยแต่อยากเล่นเป็นพิเศษคืออยากเล่นเซิร์ฟ
อ่
อืม
ครับผม
า
เป็นสายเซิร์ฟ
ใช่ครับ
เออ
เอออ่ะก็อยากให้เหมือนเราก็ถือว่าเป็นมิติใหม่เนาะกับการร่วมมือกันก็อยากฝากว่าถ้ามีอนาคตมีคอนเทนต์ดีๆอะไร
อนาคตถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอ่าจะเป็นโปรเจกต์พิเศษพิเศษเกิดขึ้นให้ติดตาม
ครับก็ฝากแฟนๆช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วกันนะครับผมรอติดตามนะครับว่าอนาคตเนี่ยทางช่อง เจ็ด เอช ดี กับทาง Columbia Pictures นะครับผมจะมีอะไรนะครับมาให้อัปเดตกันนะครับผมแต่รับรองได้ครับว่าเป็นกิจกรรมที่แบบน่าสนใจแน่นอนครับฝากด้วยครับ
หลังจากนี้จะเจอพวกเราแถวนั้นแหละใช่ปะ
อ๋อใช่ผมจะไปใส่ชุดกาฟิลแล้วก็อยู่
เออแน่นอนมีแบบรายกงรายการไม่แน่
ไปถ่ายที่นั่น
เออไปถ่ายที่นั่น
ผมว่ามีแน่นอนแหละครับมีแน่นอนฮะมีรายการของช่อง
อืม
เจ็ด เอช ดี ที่แบบพวกเรานักแสดงของช่อง เจ็ด ก็จะไปไปถ่ายที่นั่นแน่นอนนะครับผมหรือว่าใครที่แบบถ้าได้ข่าวล่วงหน้านะฮะก็ไปทำกิจกรรมร่วมกันที่นั่นได้ครับ
อืมโอเค
เออ
ได้ไหมขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคร
ค่ะ
ับ
ับ